ต้นสายปลายเหตุที่มันเกิดเรื่องเล่า ก็ให้ปุถุชนเข้าใจไว้เข้าใจไว้ว่า กรรมเวรมีจริง กรรมเวรมีจริง เออเขาอาจจะมีกรรมแต่ชาติก่อน จองนำมาให้ชดใช้กรรมในชาตินี้ บางคนซวยเขาว่าซวยบ่โศกบ่หมาน ว่าเจ้าของบ่ดีไปดูดวง แต่งเสียเคราะห์ เคราะห์หยังล่ะ เคราะห์บ่ดีบ่เคราะห์ดวงบ่ดีเคราะห์อัปปีเคราะห์กาลีบ่ บ่คิดถึงว่าเฮามีเจ้ากรรมเฮามีนายเวร คอยจับจ้องเฮาอยู่ สิ่งที่เฮากระทำดีแล้วบ่ถูกบ่ ผิดบ่ บางครั้งก็อาจคำลบหลู่ปู่ ลบหลู่ย่า บางคำก็คำเถียงพ่อเถียงแม่ผู้เลี้ยงผู้เกี่ยมา เจ้ากรรมนายเวรมันจีจ่องอยู่ตัวนี้ เออ ผู้ละคนก็ว่าเบิดปีบ่โศกบ่หมานปู่เอ้ยจักเป็นซวย ปีกรรมดำทอง เออมันกรรมมันเวรอีหยังอันนั้นกรรมเวรเรามีจริง แต่เฮาสิตัดกรรมตัดเวรแจกรรมแจเวรได้จังใด โดยการที่ว่าสิไปแต่ง เครื่องสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศก นั่นเป็นไปบ่ได้อาตมาว่า เฮาต้องทำบุญ แต่งผ้าขาวผ้าน้ำไปจังหัน ให้เจ้ากรรมนายเวร แต่งผ้าหวาน ไปถวายเจ้ากรรมนายเวร ถวายพระเจ้าพระสงฆ์ให้เพิ่นสวดให้เพิ่นอุทิศให้ ให้เจ้ากรรมนายเวรกรรมแต่ศาสตร์ก่อนเคยจองเคยล้างเขาเคยตีเคยฆ่าเขา เคยตั๋วเขาเคยต้มเขา เกิดมาในศาสตร์ที่มีชีวิตรู้จักว่ากรรมมีจริงบุญมีจริง ต้องทำบุญอุทิศตัวทำบุญแต่งพระเขาน้อย ไปจังหอกจังหัน หรือว่าใส่บาตร ใส่ซุมือ สาธุเด้อผู้ข้าใส่บาตรเขาปันนี้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อ นี่เขาอธิษฐานไปแบบนี้ การที่จะไปแต่ง เครื่อง เสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์ ต่างๆอาตมาว่าเป็นไปไม่ได้ คือเรามีกรรมเป็นของของเราอยู่แล้วเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลอยู่แล้วเรามีกรรมเป็นผู้ติดตาม เรามีกรรมเป็นผู้ให้กำเนิดอยู่แล้ว สิ่งที่เราเสียใจนั่นก็คือการทำบุญ ปีนี้บ่โศกเด้อปีนี้มีแต่เจ็บแต่ป่วย บ่โศกบ่หมานซื้อเลขซื้อเบอร์ก็บ่ถือน้ำโม เอา มือนี้สิไปจังหันกันเด้อสิเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อ ไปเลี้ยงพระเลี้ยงสงฆ์ เออให้เพิ่นตัดเจ้ากรรมนายเวรให้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เออเขาจ้องที่ทำลายเฮา ชาติก่อนเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาไปสร้างกรรมอิหยังกับเขา แต่ว่าชาตินี้ว่าเฮามีกรรมเฮามีทุกข์ทุกข์ เออเพราะว่าเฮาบ่โศกบ่หมาน เออบ่ร่ำบ่รวยเจ็บดูป่วยดูแต่ว่าเขา ไปถวายพระพระเพิ่นสวดให้ ยาถาให้เฮาก็หยาดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร นี่มันก็หายครับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าหนักๆเขาเฮาก็ไปรักษาศีลแปด บวชชีพราหมณ์น้ำเพิ่นจักมือหนึ่งคืนหนึ่ง ผู้ขามารักษาศีลแปด บวชชีพราหมณ์มือนี้ก็เพื่อว่าอุทิศส่วนกุศลเด้อให้เจ้ากรรมนายเวร อืม ให้มันหายมันสวงไปซะ บวชชีพราหมณ์ผู้ขาเจ็บดูป่วยดูร่างกายก็บ่แข็งแรงกินข้าวก็ยาก ลูกหาเงินได้เท่าใดก็บ่ยั่งมาปัวมา รักษาขาหน่อยเบิดก็บ่หายบ่สวงบ่เศร้า นี่สิเป็นน้ำเจ้ากรรมนายเวรบ่ชาติก่อนเคยตีเขาเคยฆ่าเขา ผู้ขาสิมาบวชชีพราหมณ์รักษาศีลแปดมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อให้มันสิ้นสุดกันชาติชาตินี้ชาติหน้าก็ได้จองร่างจองพังกันอีกเถาะ อย่างนี้มันจึงจะถูก ไม่ใช่ว่าจะไปแต่งเครื่องข้าวของหวานเก้าอย่างผลไม้เก้าอย่างอาหารเก้าอย่างบูชา ตัดเจ้ากรรมนายเวรแล้วจะหาย บ่แมนเป็นไปบ่ได้ คนที่คิดแบบนั้นคิดผิด คือจังเฮามีโรคมีภัยเฮาบ่มีโศก บ้านเมืองเฮาเดือดร้อนเฮือนเฮาเดือดร้อน เดี๋ยวก็ลูกฆ่ากันเดี๋ยวก็พ่อแม่ผิดกัน เดี๋ยวก็ไฟไหม้เดี๋ยวก็โจรขึ้น ก็ลองทำบุญบ้าน อุทิศให้เจ้าที่แม่ธรณีที่เราอยู่ เจ้าภูมิเจ้าที่ที่เรารักษาเรา โอ้ยผู้ขายสิเฮ็ดบุญบ้านอุทิศส่วนกุศลให้แม่ธรณี อาบน้ำอยู่นี่ขี่ลงนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่นี่ ผู้ขายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางที่เพิ่นรักษาที่เพิ่นปกปักอยู่นี่ผู้ขาอาจที่ปากว่าขอปากบ่ดี เอาสิ่งบ่ดีเข้ามาเพิ่นสิบ่พอใจที่ทำให้บ้านผู้ขาบ่วุ่นวายผู้ขาขอขมาเด้อผู้ขาสิเฮ็ดจังหันเฮือนทำบุญบ้าน นิมนต์พระมาสันอุทิศส่วนกุศลให้ก็จังสั้นตัวมันจังจะมีความสุข เนี่ยความเจริญจังสิเกิดขึ้น เออสิไปแต่งกระทงหนางัวสะเดาะเคราะห์หมากยา ข้าวดำข้าวแดง โอ้ยมันบ่ถือมันบ่แมน ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดฟังอาตมาเว้าแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เอออยากมีโชคมีไส้โอ้ยอยากมีลาภอยากดวงดีเด้เมื่อนี้ก็นอนอยู่เฮียนสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าท่าน คุณเฮียนคุณซ่านผีที่คุ้มเฮียงผู้ขาเทวดาที่ผู้ครองบ้านผู้ขาเจ้าที่เจ้าท่านแม่เจ้านี่เอ้ย เออผู้ขาเฮ็ดบุญกุศลให้เด้อ ผู้ขาสิเลี้ยงพวกท่านที่ปกป้องผู้ขากันเลี้ยงแล้วก็ให้ผู้ขาโชคขามันนี่เด้อก็ว่าไปถึงตัว อันนี้เป็นทางที่ดีทางถูกต้อง เออโยมก็ลองคิดเบิ่ง ส่วนมากเนี่ยสะเดาะเคราะห์เนี่ยโอ้ยพากูไปเสียเคราะห์ได้เสือ ไปหาหลวงพ่อหดน้ำมนต์ให้ เฮ็ดกระทงเด้อข้าวดำข้าวแดงแกงห้อนแกงส้มแกงหวานไปสะเดาะเคราะห์เจ้ากรรมนายเวรจังสิหายจ้างก็บ่หายอาตมาว่าไม่หายไม่มีทาง คนที่สะเดาะเคราะห์ให้ก็ไม่ใช่พระใช่สงฆ์เนาะ กันเฮาแต่งได้แต่งให้พระให้สงฆ์ คือความหมายว่าอุทิศส่วนกุศลให้ผี ผีที่มันจองร้างจองผลาญเราที่มันคอยจับจ้องที่จะทำลายเรา เฮาอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขา เออบุญที่เฮาทำเขาเฮาใส่บาตรวัตถุปัจจัยเฮาถวายพระสงฆ์เพื่ออุทิศให้เขา เออเขาได้กินเขาได้ใส่เขาได้มีปัจจัยใส่เขามีเสียผ้าใส่ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เคยคิดบ่ ว่าแต่อุทิศให้เคราะห์สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์สะเนาะแล้วใดไผสิไปได้ เออแม้ผู้ขาตายเป็นผีผู้ขาก็บ่ยอมเด้อ เออบ่ผ่านมือพระผีก็บ่ได้กินไหม เออการอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรต้องอยู่กับที่พระเราแต่งไป สิ่งใดบ่ดีปัดเป่าออกไปเอาก็ว่าให้คุณญาติโยมเข้าใจเนาะที่เสียบ่เสียก็ตามเด้อที่ลองเฮ็ดเบิ่งเอาอนุโมทนาสาธุ